โอ้ เขามีภาพนิ่งส่งให้ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะก็ ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะคะ ก็ happy มากๆมีความสุขมากๆเลยคุณแม่ก็มาด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่มารับนะคะ บางคนก็มาจากต่างจังหวัดใช่ไหมเอ่ย ได้ยินหนูไหมอ่ะ แล้วก็ต้องขออนุญาตเพราะว่าหนูไม่สามารถเปิดมาร์กได้นะคะ เพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่าง ไม่เป็นไร ได้ก็รบกวนด้วยค่ะ ก็เหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยหน่อยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ ได้ยินหนูไหมอ่ะ
แค่นี้ก็น่ารักแล้ว
ไม่ ก็ ค่ะมีอะไรจะคุยกับหนูเปล่า อ๋อก็ อัลบั้มก็น่าจะเดือนหน้ากลางๆเดือนก็จะออกแล้วค่ะ ต้องถามเอเจนซี่เลย น่าจะมีไหมคะมีค่ะ มีค่ะ ยังไม่ได้กินเลยค่ะ แต่ว่าหนูกินขนมปังบนเครื่องบินแล้ว ใช่ก็กินข้าวกันหรือยัง ยังไม่ได้กิน รอทั้งวันเลยใช่ไหม รอมา
วันนี้เราขอเป็นแม่นะ เราไม่เป็นเพื่อน
อายุเท่าไหร่กันล่ะ ก็ไม่เด็กกันแล้วนะ อะไรอ่ะ มันว่าของพี่ไม่ใช่ของ
เดี๋ยวขอตัวแทนนะคะที่เราคุยกันไว้ตัวแทนอยู่ไหนเอ่ย
น่ารัก นัดกันใส่สีชมพูเหรอ แม่ไม่อ่านไลน์กลุ่มอ่ะ ตอนแรกจะใส่ชมพูแล้ว แต่ว่าแบบกลัวตู้เงินกับเพื่อนๆ
ขยับป้ายได้นะ
ใช่
นะอีกนิดนึงจ้ะขอบคุณครับ ขออนุญาตกล้องนี้นะทุกคนเตรียมตัวนะมองกล้องนะครับ พร้อมนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเดี๋ยวขอด้านข้างๆขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะขออีกรูปนึงก่อนนะ มานิดนึงนะมองกล้องมา อ่า โอเค
โอเค
พร้อมนะหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะเนเน่จ๋าวันนี้กลับเมืองไทยในรอบ3
ค่ะ
ปีเป็นไงบ้างคะ
ก็ happy มากเลยค่ะ มีความสุขมากๆเลย แล้วก็มีพี่น้องอะตอมมารอค่ะ แล้วก็พี่ๆสื่อๆมาสัมภาษณ์ก็ดีใจมากเลยค่ะ เป็นวันที่หนู happy มากๆเลย
อ่ะพูดกับแฟนคลับก่อนเลย
ค่ะ
วันนี้เขามารอนานมากอยากพูดอะไรกับแฟนคลับก่อนเลยอันดับแรก
ก็ หนูอยากพูดทางด้านนั้นหรือทางด้านนี้
อ่ะหานั้นบอกแฟนคลับก่อนเลยเออ
หนูอยากบอกว่าขอบคุณมากๆเลยทุกๆคนเลยนะคะ จริงๆหนูตามข่าวตลอดใช่เพื่อนๆพี่น้องเหนื่อยกันมากเลยหนูจะร้องไห้หนู sensitive มาก ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามหนูมาตั้งแต่วันแรกนะคะ แล้วก็ จนวันนี้มันก็3 ปีแล้วเนาะก็พยายามจะ มีผลงานดีๆให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ อย่าร้อง
อ่าพูดกับกล้องพูดกับกล้องก่อน
ตามตั้งแต่ AF ค่ะพี่เน่ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นให้ คุ้มค่ากับความรักของทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ sensitive มากเลยหนู
น้ำตาไหลกันเลยทีเดียว
ค่ะก็ดีใจขอบคุณค่ะก็ดีใจที่ทุกคนมารอค่ะ
อืม
แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็จะมีผลงานที่ไทยด้วยค่ะ
อืม อืมกลับมาประเทศไทยครั้งนี้เราหายไปนานเหมือนกันที่แบบเราไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
มีเมนูอะไรพิเศษหรือแบบว่าอยากได้อะไรพิเศษแบบว่าที่แบบเฮ้ยเราอยากแบบว่าหมายถึงว่าเอออาหารอะไรอย่างเงี้ยเออ
อาหารเหรอ หนูอยากกลับมากินหมูปิ้ง
เออ
ใช่หมูปิ้งหนูอยากกลับไปกินหมูปิ้งแล้วก็พวกผัดไทยค่ะอะไรพวกนี้ใช่เพราะหมูปิ้งหนูทำที่นู่นไม่เป็น
อืม
ค่ะ ก็มีอาหารที่อยากกินเยอะมากจริงๆหนูกะจะเดี๋ยว
เออ
bye bye กับพี่ๆเสร็จก็จะรีบกลับไปร้านประจำที่กินเลย
เออเห็นเมื่อกี้เราบอกว่าเดี๋ยวเรากลับมาครั้งนี้เราจะมีผลงานที่ประเทศไทยด้วยนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นผลงานอะไรแบบว่า แยบๆนิดนึง
มีค่ะก็จริงๆหนูเริ่มแล้วค่ะ คือมาคุยกับพี่ๆทางด้านเพลงนะคะ ได้คุยกับพี่ก๊อฟ
อืม
Fucking Hero ไว้แล้ว ใช่อันนี้หนูพูดเลยนะว่าหนูคุยกับพี่ก๊อฟไปแล้ว <laughs> เดี๋ยววันที่
อ๋อ อา
19 นี้ไปคุยกับพี่เขาเรื่องงานค่ะ โปรเจกต์ก็จะมีเราทำอะไรกัน แล้วก็ ทางด้านอื่นๆก็มีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียนเพลงไทยแล้วค่ะ แล้วก็เดือน3คิดว่าน่าจะมาเปิด fan meet ค่ะ ใช่ก็
อืมพอจะแบบแอบบอกได้ไหมว่าที่ทำร่วมกับพี่ก๊อฟเนี่ยมันจะออกมาแนวไหนจะอะไรยังไงอะ
ก็น่าจะเป็นน่ารักสดใส
อา
อะไรอย่างเงี้ย fresh ๆค่ะ ก็เดี๋ยวต้องไปคุยค่ะ
อืม อืมแล้ว
ใช่
แล้ว
นอกเหนือจากนั้นล่ะคะ
ค่ะ
จะมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมเอ่ย
นอกจากเพลงอะไร
อ่า
เออนอกจากเพลงอย่างเงี้ย
เงี้ย
ค่ะก็มีซีรีส์ที่เพิ่งถ่ายไปของทางที่จีนค่ะ ก็น่าจะ on air ประมาณเดือนภายในปีนี้แหละค่ะครึ่งปีแรกค่ะ
อืม อืม plan ที่เรากลับมาในครั้งเนี้ยค่ะเราจะอยู่ไทยประมาณนานยังไงเท่าไรคะ
หนูคิดว่าน่าจะอยู่ยันตรุษจีนค่ะตรุษจีนหลังจากจบตรุษจีนไปแล้วค่ะค่ะ คาดว่า
อืม ก็คือเราถึงจะกลับไปทำงานต่อที่จีนต่อ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อโอเค
ค่ะ
อ่ะฝากถึงแฟนคลับอีกรอบนึงอ่ะ
อาฝากถึงแฟนคลับอีกรอบหนึ่ง
ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามอยู่ที่ทางบ้านค่ะแล้วก็กลับมาไทยแล้วค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ อยู่กับครอบครัวกินข้าวกันเยอะๆนะคะ
อืมขออวยพรแบบว่าตรุษช่วงตรุษจีนเป็นภาษาจีนให้พวกพี่หน่อยได้ไหมแบบว่าอวยพรแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ，祝大家春节快乐，然后好好吃饭，和大家在一起，和家人在一起，然后幸福满满的。